ถ้าพูดถึงของขวัญปีใหม่นะครับต้องบอกว่าคุกกี้นี่ติดโผอย่างแน่นอนแต่ปีที่แล้วเราก็อบคุกกี้ให้ไปเรียบร้อยแล้วปีนี้จะทำเหมือนเดิมก็แบบเฮ้ยไม่ใช่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ CIY จะมาทำคุกกี้ที่เราไม่ต้องทำเองกับคุกกี้ช็อกโกแลตชิพโอ๊ตมีลนั่นเองมาดูกันว่าไอ้คุกกี้อะไรที่เป็นของขวัญได้และไม่ต้องทำเองเดี๋ยวไปทำกันเลย นี่นะครับเครื่องส่วนผสมของคุกกี้ทั้งหมดนี่อยู่นี่เองเราจะเอาไอ้พวกนี้เนี่ยเรียงใส่ขวดโหล แล้วเราก็บอกว่าสวัสดีปีใหม่อันนี้คือคุกกี้จากใจเพียงแค่คุณเอาไข่กับเนยมาตีให้เข้ากันเทขวดนี้ใส่แล้วคุณก็อบที่อุณหภูมิ180องศา14นาทีเท่านี้คุณก็จะได้คุกกี้ที่เราเตรียมจากหัวใจให้กับคุณในวันปีใหม่แล้วโอ้โหเฮ้ยมันเท่ปะเรามาดูส่วนผสมกันดีกว่าว่าส่วนผสมของเรามีอะไรบ้างนะครับโอ๊ตมีลเนี่ยนะครับพิเศษมากเพราะว่านอกจากความอ้วนที่เราเห็นของคุกกี้แล้วเนี่ยโอ๊ตมีลเป็น อาหารที่มีประโยชน์มีไขมันต่ำลดคอเลสเตอรอลต่างๆนานาพิเศษยิ่งกว่านั้นเราสามารถที่จะใส่พวกเม็ดมะม่วงหิมพานต์ได้ด้วยนะครับที่จะให้ความกรุบกรอบความมันให้กับคุกกี้ของเรามากยิ่งขึ้นเราจะเอามาอบให้เขาแบบสุกสีสวยซะก่อนไฟ120องศาสัก 20-30 นาทีเพื่อนๆก็กะดูมาเลยนะครับขั้นต้นเราจะร่อนส่วนผสมอันนี้ผมตวงมาหมดแล้วส่วนผสมที่เป็นของแห้งเนี่ยสีขาวเนี่ยเราจะมาร่อนรวมกันใครที่ได้รับของขวัญเราไปเนี่ยเขาไม่ต้องทำอะไรอย่างอื่นแล้วเขาไม่ต้องมาร่อนให้เสียเวลาเขาไม่ต้องทำอะไรละเขาแค่เอาเนยกับไข่ตีด้วยกันเทขวดใส่ปึ้มจบ เตรียมส่วนผสมของแห้งสีขาวเราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ขวดหนึ่งเนี่ย125 กรัมเกลือครึ่งช้อนชา เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชาจากนั้นเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเนาะให้เกลือแล้วก็เบกกิ้งโซดาเข้ากับแป้งให้แบบเข้ากันดีอ่ะ ระหว่างนี้เราก็ร่อนด้วย จากนั้นเราก็ คนผสมอีกทีนะครับ แล้วเราก็จะแบ่งมาครึ่งหนึ่งวัดน้ำหนักให้เรียบร้อยมันจะได้เป๊ะ แป้งนะครับลงไปเลยเวลาลงแป้งเนี่ย ลงอย่างแผ่วเบาเพราะว่า เดี๋ยวมันจะฟุ้ง จากนั้นสีที่จะตัดกันก็คือน้ำตาลทรายแดงนั่นเองน้ำตาลทรายแดงเช่นเดียวกันนะครับเราต้องชั่งครึ่งหนึ่งก่อนว่าเท่าไหร่ ประมาณ30กรัมน้ำตาลทรายแดงต้องร่อนด้วยนะครับเพราะว่าน้ำตาลทรายแดงบางทีเนี่ยจะมีเขาเรียกเป็นก้อนแข็งๆใหญ่ๆ เวลาเอาน้ำตาลทรายแดงลงขวดเนี่ยเพื่อนๆก็ต้อง ใจเย็นๆลงข้างๆก่อน นี่ แล้วก็ น้ำตาลทรายนะครับน้ำตาลทรายเราใช้80กรัม อ้าวโอ๊ตมีลเสร็จ50กรัม ช็อกโกแลตชิพ100 สุดท้ายก็คือเราจะใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไปนะครับแต่ก่อนจะใส่เนี่ยเราจะสับเขาก่อนเราจะสับหยาบซะหน่อย สับจนพอใจอะนะ เราก็ชั่งน้ำหนักเลยนะครับเราต้องการใช้50กรัม แล้วเราก็ตักใส่สุดท้าย เหมือนเดิม แค่นี้เราจะได้ คุกกี้พร้อมอบสำเร็จรูปก่อนปิดฝาแล้วก็มัดซะหน่อยให้มันดูเป็นแบบของขวัญจากใจ ชายไทยอย่างเรา ตอนนี้นะครับคุกกี้นะครับถูกกรอกใส่ขวดเรียบร้อยมีป้ายแท็ก Happy Newyear เรียบร้อยเวลาเพื่อนๆจะเอาไปให้แบบ ใครก็แล้วแต่เนี่ยให้แน่ใจด้วยอย่าไปแบบให้คนที่เขาไม่มีเตาอบนะมันปล่อยไก่เข้าไปแบบเฮ้ย จะเอามาทำไมเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำให้ดูตั้งเตาอบไว้ล่วงหน้า180องศานะครับเราจะอบ14นาทีวิธีการนะครับเราจะตอกไข่ ใส่เนย ตีให้เข้ากัน แล้วเราก็จะใส่เนยนุ่มนะเพื่อนๆเอาเนยนุ่มจะได้ตีง่าย100กรัมแล้วเราจะตีให้เข้ากัน พอไข่ของเราเข้ากับเนยดีแล้วนะครับ ทำแบบนี้เลย แหวบเททุกอย่างอย่าให้เหลือ ตะล่อมให้ ส่วนผสมเข้ากันเป็นเนื้อเดียว นี่นะฮะ ตอนนี้เป็นคุกกี้โดเรียบร้อยละเราก็พร้อมที่จะอบละตักนะครับข้อดีของการใช้สกู๊ปเนี่ยเพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่า มันจะทำให้คุกกี้แต่ละชิ้นมันเท่ากันไง ใช่ไหม สกู๊ปเล็กสกู๊ปใหญ่ก็ไปกะกันเอา ลักษณะของคุกกี้ที่ทำให้เพื่อนวันนี้เนี่ยคือ soft cookie เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาอบคุกกี้เขาจะแผ่ออกด้วย เพื่อนๆก็ต้องเว้นระยะคุกกี้ของเราเนี่ยอย่าให้มันแบบ มันติดกันเกินไป อ่ะนี่ ชิ้นใหญ่นะครับได้9ชิ้นถึง10ชิ้นเพื่อนๆถ้าตักชิ้นเล็กเนี่ยมันถึงจะถึงแบบ20ชิ้นได้เลยไปปรับขนาดของแต่ละคนตามชอบเข้าเตาอบเลย180องศา14นาที ตอนนี้นะครับครบเวลาแล้วเดี๋ยวเราเปิดมาดูดีกว่าน่ากินอย่างมหามากมหามากดูนี่ถ้าเราไม่อบขนมคุกกี้กินเองอย่างเงี้ยนะครับจะมีโอกาสได้กินชิ้นขนาดนี้หรือเปล่า ถึงเวลาทดสอบ Product ของขวัญของเราว่าแบบโอ้โห นี่ คุกกี้เราอุดมสมบูรณ์มากอ่ะ อร่อยมากกัดไปเจอทั้งช็อกโกแลตทั้งถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับของเรา มี oatmeal ด้วย ยิ่งอบใหม่ๆนะบอกเลยว่า อร่อยมาก แค่นี้นะครับเราก็มั่นใจได้แล้วว่า คุกกี้ช็อกโกแลตชิพโอ๊ตมีลของเราเนี่ยที่เป็น CIY สามารถส่งให้เป็นปีใหม่ของขวัญปีใหม่ให้เพื่อนๆให้คนที่รักเนี่ยรับไปแล้วจะสามารถทำได้อร่อยมากๆอย่าลืมเอาไปลองทำกันรับรองว่าเด็ดที่สุด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับของขวัญปีใหม่ทั้ง 3 ใครชอบไอเดียไหนอย่าลืมเอาไปทำให้คนพิเศษกันดูนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ดูแล้วนะครับอยากได้ไอเดียไปทำของขวัญปีใหม่เจ๋งๆบ้างเข้าไปดูสูตรเต็มๆเลยในที่แฟนเพจของ sangdad publishing นะครับดูแล้วมอบให้เป็นของขวัญให้กับคนที่รักเรียบร้อยแล้วถ่ายรูปส่งกลับบ้านมาให้พวกเราดูด้วย #CIYwithNAN เหมือนเคยอย่าลืมว่าผมทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้cook it yourself นะครับ
New TV เข้าใจโลก เข้าใจชีวิต